ทดลองปล่อยรวมครับ แกสบี้สายพันธุ์เท็ดดี้นะครับผม ปล่อยรวมหมดเลยนะครับ ทั้ง พ่อแม่ลูกเต่าด้วย รวมเต่าด้วย <laughs> เต่าสุกตา เล็กๆนะครับ เต่าสุกตาเล็กๆอ่า มันไปมุดอยู่นู่นนะครับ สามตัวมุดอยู่ น่าจะนอน เดี๋ยวไม่กวนดีกว่านะครับนี่ เท็ดดี้จริง ไอ้นู่นก็ไล่กันใหญ่เลยครับ ค่อยตกแต่งไปครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพื้นทรายนะครับ เป็น เป็น อ่า เรียก แกสบี้แลนด์ เออ นะครับ สูง ยี่สิบ เซนนะครับ คือเฉพาะแผ่นนี้ ยี่สิบ เซนก็จะบวกใหม่นิดนึง ตรง ตรงเหล็กข้างบนกับข้างล่างนะครับ ก็น่าจะไม่เกิน ยี่สิบสอง นะครับ เพราะมันนิ้วหนึ่งนะ ไม่ ไม่เกิน ยี่สิบห้า ไม่เกิน ยี่สิบห้า ให้รวมเบ็ดเสร็จเลยนะ จากข้างล่างถึงข้างบน นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นกรงวาง หรืออาจจะเป็น อะไรที่มันปีนขึ้นไปลงอะไรเงี้ย แต่น่าจะต้องใส่ในกรงด้วยนะครับ เพราะว่า ไม่ เพราะว่า เพราะว่าเราไม่แน่ใจเรื่องแมวจร แมวเราเนี่ย ห้าสิบห้าสิบ เพราะเราก็ไม่เห็นว่ามัน คือผมไม่รู้ว่ามัน มันอะไรหรือเปล่านะ เออ แต่ว่าแมวจรข้างนอกบ้านเนี่ยไม่รู้จริงๆนะครับ ว่ามันจะมายังไง นะครับ แต่เพื่อความชัวร์ก็น่าจะ ใส่ไว้ในกรงดีกว่านะครับ แต่ กลางวันเอามาปล่อยเล่นอะไรเงี้ย เออ แล้วเราก็ดูอยู่ไง เราดูอยู่เงี้ย เราไม่เป็นไร นะครับ โอ้ รำคาญหูน่าดูเลยครับ <laughs> ดังวุ่นวาย <laughs>